ขอความเจริญในธรรม ความอยู่ดีมีสุข ความมั่งความมี ความอยู่เย็นเป็นสุขของครอบครัวจงบังเกิดมีแก่ทาน สาธุชนทุกๆท่านที่กำลังติดตามหับฟัง หับชมธรรมะจากพระอาจารย์คำมณีในมื้อนี้ ศีลห้าที่เราปฏิบัติกันอยู่นั่นก็มี เอ่อหลายคนหลาย กองศีลก็บ่ได้เนาะ ศีลก็ บ่ได้นำเพิ่น ปาณาติปาตาเวจนหอดสุราเมรยมัสสปมานี่ก็เว้าบ่ได้เนาะ บางคนก็จมไปน้ำมูว่าซั่นซะเวลาเพิ่นให้ศีลเพิ่นว่าปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ บางคนก็เว้าตามปาณาติปาตาเวรมิว่าซั่นลงท้ายด้วยมิว่าซั่นโอ้ย เออบ่ได้ภาษาบาลีก็ตาม ให้ได้เป็นภาษาลาวให้เข้าใจเนาะข้อที่หนึ่ง ปาณาเพิ่นก็ห้ามฆ่าสัตว์ห้ามเบียดเบียนสัตว์ทำลายโดยเจตนา จงใจอยากจะให้สัตว์นั้นตายไปนั่นข้อที่หนึ่งนะ คันเว้นได้ก็เป็นผู้มีศีลข้อที่หนึ่งข้อที่สอง อาทินนาเพิ่นบ่ให้ลักของเพิ่นเนาะ สิ่งของที่มีเจ้าของ คันไปลักโดยอาการที่ว่าเฮา ขโมยหรือว่าเฮาลักไปนะ โดยเจ้าของที่บ่ฮู้บ่เห็น เอ่ออันนี้ก็ผิดศีลผิดศีลข้อที่สองเนาะ ข้อที่สาม เห็นว่ากาเมสุมิสาจารบ่ให้เล่นสู้สู่เมียทานสู่ผัวทาน อันนี้ก็เป็นข้อที่สาม บุคคลที่เขาหวงแหนมีผู้เขาหวงแหนมี เป็นบุคคลที่เขาหวงแหนลูกสาวเช่นลูกสาวเขาลูกสาวผู้อื่นเนาะพ่อแม่ยังบ่ได้อนุญาตอันนี้ก็ผิดศีลข้อที่สาม เป็นผัวเป็นเมียของผู้อื่นมีผู้หวงแหนอยู่ อันนั้นคันเฮาไป ล่วงเกินประเพณีก็แม่นว่าผิดศีลข้อที่สามข้อที่สี่ได้มุสาวาทาเวมุสาก็คือ การเว้าตัว เว้าหลอกเว้าลวงเนาะ เว้าคำบ่สุภาพเว้าคำหยาบคำคายอันนี้ผิดศีลข้อที่สี่นะข้อที่สี่นี่อ่าเป็นวาจาผิดวาจาผิดสัจจะผิดวาจา เนาะ ข้อที่ห้าเนาะสุราเมรยาเนาะบางคนก็ว่าโอ้ยฮอดข้อที่ห้าแล้วนี่บ่อยากฮับว่าซั่น ขน้อยนี่มันอดบ่ได้ <laughs> บางคนนี่ก็บอกจังซี่ มันขาดบ่ได้มันต้องอยู่กับสังคมว่าเออ เออมันก็เป็นธรรมดาแต่ค่อยๆไป อดได้ก็ได้ผู้ใดก็ดีผู้บ่ได้ก็ ค่อยๆเป็นค่อยไปแหละเนาะตามสภาพเหตุการณ์ บางคนนี่ โอ้ยออกบ่ได้แต่แท้ตอนเช้านี่ก็กินกอกหนึ่งตอนแรกก็กินกอกหนึ่งโอ้ยตอนใดๆคันมีแฮงดี นะ มีแฮงดีมีเหล้ากินซุมื้อแฮงดีว่าซั่น หาเคยเจออยู่ผู้หนึ่งไปอยู่วัด มื้อนั้นมื้อนั้นเป็นมื้อทอดผ้าป่าเพิ่นก็ไป เอ่อถามว่าพอเป็นจังไดน้อ โอ้คือสิเมาเนาะนะโอ้ยขาน้อยนี่มันบ่ได้แล้ว ออกบ่ได้ โอ้ยแต่มันมันอยากแต่ละมือมันอยากขาน้อยนี่โอ้ยกินเดี๋ยวก็เมาจังซี่แล้วว่าซั่น โอ้ยเนาะเว้าว่า จนสิบ่ออกเว้าจนสิบ่ออกจังว่าอืมเพราะฉะนั้นแล้วก็ ข้อนี้ก็ให้ควรระวังเนาะ เออให้ควรระวังกินเป็น จุดเป็นยามเป็นยาก็บ่ว่าหยัง เนาะคันแม่นกินจนเหลือเฟือกินจนลืมสติอันนี้ผิดเนาะเพิ่นว่าผิดศีลข้อที่ห้าอืม บัดนี้ข้อที่ห้านี่มีความสำคัญอย่างไรอ่าศีลทั้งหลายห้าข้อเนาะศีลทั้งหลายห้าข้อนั้นมันมันผูกไว้อยู่ข้อที่ห้านี้เนาะคันแม่นเฮาศีลทั้งหลายห้าข้อนั้นเปรียบเปรียบ คือเนาะเฮือสี่ลำมาผูกไว้เฮือมาผูกไว้เสาหนึ่งเนาะ เสาที่ห้านี้เนาะตั้งแต่ปานาอทินนากาเมมุสา แม่นว่าเป็นเฮือสี่ลำเนาะมาผูกไว้ สุราเมนี้ผูกผูกไว้เสานี้ว่าซั่นซะถ้าเป็นเสานี้มันลมเนาะเสานี้มันขาดมันหายไป เฮือทั้งสี่ลำมันก็สิไหลเป็นน้ำน้ำแล้วเพราะฉะนั้นเพิ่นเพิ่นว่าให้รักษาไว้ข้อที่ห้านี่มันสำคัญเนาะเพิ่นว่าสุราเมนี่มันว่า เอ่อ ได้ เรานี่เพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าเขาใส่เลือดไปตัวเลือดสัตว์ต่างๆว่าซั่น มีเลือดนั่นเลือดนี่ว่าซั่นนี่ เออ บางคนก็ว่ามีเลือดงู เลือดนกเอี้ยงเลือดเสือ นี่เอามาสามอย่างนี่พอแล้วเนาะเลือดงูเลือดนกเอี้ยงเลือดเสือ อ่าเลือดงูก็คือหยังกินแล้วก็ไปบ่ได้แล้วเห็ดอีหลากอีเลือไปแล้วคานไปแล้วย่างไปทางหน้าก้าวหนึ่งถอยหลังสามก้าวเฮือนอยู่ใกล้ๆกันกับไปบ่ฮอดจักเทื่อเป็นชั่วโมงกับบ่ฮอดยังว่า <laughs> บ่ได้เลือดนกเอี้ยงไปได้เลือดนกเอี้ยงเป้า จักเอาความเว้าทางไหนมาเอ้ยพ่อแม่เอ้ยเอาความเว้ามาแต่สายเว้านั่นเว้านี่เรื่องเล่าต่างๆคนมาเว้าเบิดบางคนนี่เอามาจาก นิทานต่างๆหมดเด้แต่ปูแต่ปู ปูยาตายายเราให้ฟังจื้อได้เบิดบ่นี่เออ บัดตอนเพิ่นบ่มีเหล้าบ่ได้กินเหล้าเว้าบ่ออกจากความ <laughs> เออ บัดนี้เลือดเสือเด้บัดนี้บางคนนี่มีเลือดเสือเนาะบางคนมีเลือดเสือนี่ เวลากินเข้าไปแล้วว้า เกิดโมโหอีลึงตึงนั่งบ่เห็น อ่าน้องเห็นนุงกับบ่เป็นน้องเป็นนุงแล้วเลือดเสือนี่ก็กัดผู้นั่นกัดผู้นี่โอ้ย ยังว่าสมาเลเทเมาไปละเอออันนี้เพิ่นว่าเลือดเนาะที่เขาผสมไว้อยู่ในเหล้าเพราะนั้นแล้วข้อที่ห้านี่สำคัญเด้อ เออข้อที่ห้านี่สำคัญคันแม่นข้อที่ห้านี่ผู้ใดปฏิบัติบ่ได้ละข้อสี่ข้อที่ผ่านมาก็สิ เพ่ไปนำกันเพราะนั้นขอฝากไว้เนาะศีล ให้รักษากันให้บริสุทธิ์เราจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ ขอเจริญพร